สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้เราก็ มาอัปเดต
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นกันนะครับ ก็ จะทราบ จำนวนการขึ้นการลงของ หุ้นต่างๆนะครับ โดยอ้างอิงจาก Most Active นะครับ ตัวแรกก็จะดู Most Active Value นะครับ ก็ตัวแรกก็เป็น จี พี เอส ซี นะครับ ก็ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปถึงบวก สามจุดห้า บาทนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ ยังมีแนวโน้ม ขาขึ้นนะครับ ถ้าดูจากกราฟนะครับ ขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งการเรียงตัวของเส้นนะครับ แต่ก็ยังเรียงตัวไม่สำเร็จ ซะทีเดียวนะครับ เพราะว่า จริงๆต้องเส้นสองร้อยวันต้องอยู่ต่ำกว่าเพื่อนนะครับ สองร้อยวันแล้วก็เส้นหนึ่งร้อยห้าวันต้องขึ้นไป ครับ อันนี้ก็ยังถือว่ายังเรียงตัวไม่สำเร็จก็ใกล้จะสำเร็จนะ ก็หลังจากที่ราคาได้ตีตัวกลับขึ้นมานะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ ตัวถัดมาครับ อี เอ นะครับ อี เอ ก็ ตอนนี้ก็ บวกขึ้นไปถึง สามจุดสองห้า บาทนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าดูจาก กราฟ ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ นะครับ โดยขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าสิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็ดูจาก เอ ดี เอ็กซ์ ดี บวกนั้นเหนือ ตัว ดี ลบเยอะนะ ตัว ดี ลบก็หักหัวลงนะก็หมายความว่าเขามี แนวโน้มขาขึ้นนะครับ อย่างชัดเจน ครับ ตัวถัดมาครับเป็น เดลต้าครับ ตัวนี้ก็เกินราคาพื้นฐานไปเยอะแยะนะครับ ซึ่งกลต.ก็ได้ออกมาเตือนนะครับ บอกกับในตลาดกันนะครับ ให้ท่านนักลงทุน ระมัดระวังในการซื้อขายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ เนื่องจากว่าราคานั้นบวกขึ้นไปถึง สิบสอง บาทนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ โดยที่เช้าวันนี้นั้นก็เซ็ตนะครับ ก็ เปิดมาลบนะครับจากข่าวโควิดนะครับ แล้วก็ ข่าวต่างๆที่อยู่ในแง่ลบนะครับ ซึ่งก็ ส่วนตลาดทั้ง ดาวโจนส์นะครับ ซึ่งบวกไป แล้วก็นิเคอิก็บวกไป แต่เซ็ตนั้นก็ลบนะครับ ตอนนี้ก็ลบอยู่ที่ ห้าจุดสามหก จุดนะครับก็ถือว่าเล็กน้อยนะครับตอนเช้ามาก็เปิดขึ้นมาก็ลบขึ้นไปสิบกว่าจุดนะครับตอนนี้ก็ดีตัวกลับมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสามจุดเก้าเก้า จุดนะครับ ก็ถือว่ากำลังกลับตัวขึ้นมาดีทีเดียวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว นี่นะครับ เอส ที จี ที นะครับของที่เป็น หุ้นของเสียวิชัยเสียยักษ์นะครับคุณวิชัย ก็เสียยักษ์ก็ ก็ต้องถือต่อนะครับก็มีแนวโน้มที่จะกลับตัวขึ้นไป ครับก็ อันนี้ก็ซิกแซก ซิกแซกซิกแซกซิกแซกนะครับแล้วก็กำลังเรียงตัวของเส้น อี เอ็ม เอ วี นะครับ ก็ถ้าก็เรียงตัวกันได้สวยงามก็จะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปเพราะว่าโควิดกลับมาใหม่รอบนี้เพราะฉะนั้นถุงมือยางก็ยังคงต้องขายดี ก็ต้อง ติดตามกันต่อไปว่าจะขึ้นมาที่อยู่ที่ประมาณแนวต้านที่เก้าสิบบาทนะครับ ตรงนี้ก็กลับมาที่เก้าสิบบาท นะครับ ก็ยังคงซิกแซกอยู่นะครับ แต่ที่ติดดอยที่ประมาณเจ็ดสิบเก้าหรือแปดสิบเอ็ดบาทก็ รอสักครู่นะจ๊ะก็มันจะก็จะตัวขึ้นไปที่เก้าสิบบาทนะจ๊ะ ก็รอกัน ตัวนี้ก็ ตัวถัดมาก็จะเป็น ไอ วี แอล นะครับ ไอ วี แอล ก็ บวกขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับราคาที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับก็ถ้าดูจากกราฟก็น่าจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็เป็นการย่อตัวเมื่อไปทดสอบแนว New High นะครับทดสอบ New High ที่ สี่สิบสอง บาทนะครับก็ย่อตัวลงมานะครับ ก็ขายทำกำไรกันนะครับก็ระหว่างนี้ก็ รอสะสมรอบใหม่ก็พุ่งขึ้นไปนะครับก็ดูจากแนวโน้มแล้วก็ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้แน่นอนนะครับ ถ้าดู เอ ดี เอ็กซ์ ดี บวกและ ดี ลบนั่นก็อยู่ที่สิบนะครับซึ่งต่ำกว่ายี่สิบถือว่าดีนะครับ ก็การเรียงตัวของเส้นก็ใกล้จะเข้าระบบนะครับก็เหลือเส้นสองร้อยวันนะครับ เส้นสองร้อยวัน เส้นหนึ่งร้อยห้าวันนะครับ เส้นสองร้อยวันเส้นหนึ่งร้อยห้าวันแล้วก็เส้นสิบสี่วัน แล้วก็เส้นห้าวันแถวนี้ก็ ถือว่าเรียงตัวขึ้นไปอย่างสวยงามก็กำลังจะพยายามทำตัวดีขึ้นไปนะครับ ก็คงต้อง ซื้อทิ้งไว้นะครับสำหรับ ไอ วี แอล นะครับ ก็โบกก็จะบอกก็บอกว่ามีเป้าหมายนะครับ ก็ประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูดูเป้าหมายก่อนนะครับ ไอ วี แอล กับโบกเป้าหมายไว้ที่ สี่สิบห้าบาทนะครับสำหรับโบกกรุงศรีนะครับ ก็ ทิสโก้นั้นแนะขายมูลค่าเหมาะสมอยู่ที่ ยี่สิบหก บาทนะครับ แต่พวกกรุงศรีนั้นแนะซื้อราคาเป้าหมาย สี่สิบห้า นะครับ ก็บัวหลวงก็แนะซื้อนะครับ แล้วก็หุ้นเด่นฟื้นตัวนะครับ ราคาเหมาะสมจริงหรือครับก็ เข้าไปดูนิดหนึ่งนะครับ ก็ สอง เดือนราคาหุ้นบวกไป เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้สุดยอดนะครับ ไอ วี แอล ครับ ก็ กำไรฟื้นตัวนะครับ ไตรมาสสี่ ปี หกสาม โดยที่ มีโอกาสที่ธุรกิจจะหยุดชะงัก ห้าสิบสอง ล้านเหรียญมาจากกรณีเฮอริเคนล่า สามสิบห้า ล้านเหรียญเคลมประกันไม่ได้นะครับ ก็จากฟ้าผ่า สิบเจ็ด ล้านเหรียญหลายอย่างนะครับ ก็ ทำให้กำไรนั้น ก็โตครั้งแรกในรอบ สอง ปีนะครับหยวนต้าประเมินกำไรสุทธิปี หกสี่ ของ ไอ วี แอล อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้าน โตขึ้น สามร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับหยวนต้านะครับ ก็ถือว่า ยังมีโอกาสนะครับ ก็โบรกส่วนใหญ่แนะซื้อนะครับ ประมาณนี้สำหรับ ไอ วี แอล นะครับ ถ้าเราดู ถัดมาครับดู ซี พี โอ นะครับ ซี พี โอ นั้นก็วันนี้ก็ลบลงไป ศูนย์จุดห้า นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ โอ้ไม่ใช่นะครับ ก็คงเป็นแนวโน้มที่เป็น sideway down นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า มี Day ลบนั้นอยู่ที่ สามสิบ เหนือ เอ ดี เอ็กซ์ แล้วก็ ดี บวกนะครับ ก็ตัวนี้ก็รอดักซื้อได้ที่ประมาณสัก ก็จะประมาณ เขาก็จะลงมาเรื่อยนะครับ ก็ลงไปถึงประมาณ ห้าสิบห้า หรือ สี่ ห้าสิบสี่ นะครับ ก็รอดักซื้อที่ตรงแถวๆนั้นนะครับ เนื่องจากการเรียงตัวของเส้น สองร้อยวัน เส้น หนึ่งร้อยห้า วัน เส้น หรือเรียงจากมากลงมาหาน้อยนี่คือเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ก็จะทำให้ ซี พี นั้นเป็นแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจนนะครับ ก็รอซื้อที่ ห้าสิบสี่ บาทนะครับ ถัดมาครับตัวปตท.นะครับ พี ที ที นะครับ ซึ่งปกตินั้นก็ ราคาน้ำมันก็บวกขึ้นไปนะครับสำหรับเบรนท์นะครับบวกขึ้นไปหนึ่งเหรียญกว่าๆหนึ่งดอลลาร์กว่าๆแต่ที่ราคาเขาลงวันนี้ก็น่าจะเป็น ผลของการ คลังเก็บคลัง ของ สหรัฐหรือว่าทั่วโลกนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าจะ ประชุมกันแล้วก็ มีการเพิ่มผลผลิตขึ้นมานะครับ แล้วก็จากโควิดที่ ทำให้ทุกอย่าง ต้องชัตดาวน์หรือว่าต้องหยุดชะงักนะครับ ก็เลยทำให้การปริมาณการใช้พลังงาน เช่นน้ำมันหรือแก๊สก็ลดน้อยลงนะครับ ก็เลยทำให้แนวโน้มปตท.นั้นดูมีปัญหานะครับ ซึ่งวันนี้ก็ลงไปถึง หนึ่ง บาท ราคาล่าสุดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ถัดมาครับ KBank เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าปตท.นั้นมีแนวโน้มเช่นไร ก็ยังคงเป็นแนวโน้มไซด์เวย์ไปด้านข้างนะครับ ดูจากตรงนี้ก็น่าจะมีโอกาสกลับขึ้นไปที่ห้าสิบบาทได้นะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ก็น่าจะกลับขึ้นไปที่ห้าสิบบาทได้เพราะว่ามีการเรียงตัวเส้นสองร้อยวันเส้นสิบสี่วัน เส้น สิบสี่แล้วก็เส้นหนึ่งร้อยห้าวัน ซึ่งอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับก็ถือว่ามีโอกาส ก็เป็นการย่อตัวเล็กน้อยนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่า เขาเปิดย่อนะ นี้เปิดย่อตัวลงมาแต่เป็นย่อในแบบสีเขียวนะครับ จริงๆต้องเป็นสีแดงครับถ้าเป็นย่อเปิดย่อ เปิดย่อสีเขียวนั่นก็คือว่าเปิดย่อสีแดงก็คือว่า จะต้องลงต่อนะครับแต่ถ้าเปิดย่อสีเขียวนั้นก็มีโอกาส ไซด์เวย์ไปด้านข้างนะครับก็กลับตัวขึ้นไปด้านบนนะครับ พลังงานก็มีโอกาสที่จะไปที่สี่สิบห้าบาท ห้าสิบบาทนะครับ ตามแนวโน้มนะครับถ้าดูจากข่าว ก็เป็นไปตามดัชนีนะเพราะว่าดัชนี ตอนนี้พาลงทุกอย่างก็ลงตามดัชนีครับ ก็ข่าวของปตท.นะครับ ถัดมาครับ KBank วันนี้ก็ลงไปสองบาทนะครับ ก็ถือว่าโอกาสที่ซื้อเข้าไว้นะครับเพราะว่าลงตามดัชนีนะครับ เซ็ตนะครับ ก็ลงมาสองบาทก็ถ้าซื้อไว้ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทแล้วก็ มีโอกาสถ้าเกิดหุ้นดีดกลับขึ้นไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ มีโอกาสที่จะบวกขึ้นไปสามสิบ บาทนะครับ สำหรับ KBank นะครับเราก็ดูข่าวนิดหนึ่งนะครับว่า KBank มีหกล็อตสิบหกล็อตบริษัทซื้อสูงสุด ห้าสิบเจ็ดล้านบาทนะครับ ก็วันนี้ก็ มีบิ๊กล็อตสี่หลักทรัพย์ KBank ซื้อขายสูงสุดนะครับ ห้าสิบเจ็ดล้านนะครับ เงินสำรองสด สามหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านบาทรับเทศกาลปีใหม่ ก็ยังถือว่าดีนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เด็ดโบรกเกอร์อัพเป้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะครับ จบขาลงแล้วหรือยังเราก็ต้องมาดูกราฟนะครับกราฟเป็นไงบ้าง โอเคก็ถือว่าจบขาลงนะครับ เส้น ต้องรอเส้นหนึ่งร้อยห้าวันขึ้นไปตัดเส้นสองร้อยวันนะครับ ก็เส้นสิบสี่วัน เจ็ดสิบห้าวัน ก็เหนือเส้นสองร้อยวันเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็คงยังเป็นไซด์เวย์ไปด้านข้างนะครับ ก็มีเปิดกระโดดตามเซตลงมานะครับคือเปิด แล้วก็มีช่องแก็บแล้วก็ลงมาตรงนี้ก็คือเป็น เป็นเปิดแก็บขาลงแต่เป็นประเด็นคือเขายังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ ก็มีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะครับถ้าดูจากตรงนี้เป็นแนวโน้มแนวนี้นะครับ ก็ พยายามเอาใจช่วยนะครับให้กลับขึ้นไปตอนนี้ก็ถือว่า ซื้อเมื่อถ้าเกิดตลาดลงแล้วก็เซ็ตลงแล้วก็ K-Bank ลงแล้วก็ทำการซื้อนะครับเพราะว่าจะเป็นการ เหมือนกับ ซื้อในที่ต่ำแล้วก็รอเทขายเมื่อได้กำไรนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนักลงทุนพิจารณาเอานะครับ ผมก็ยกตัวอย่างให้เห็นกันเฉยๆนะครับ แล้วก็มี ซี พี เอฟ มี ที เอ็ม บี แล้วก็มี บี กิม นะครับส่วนเราจะมาดูตัว Most Active Volume กันนะครับซึ่งวันนี้ก็ตัวที่เป็นที่หนึ่งก็ยังเป็น ที เอ็ม บี นะครับ ที เอ็ม บี นั้น ก็เข้าติดหลายอาทิตย์นะครับ หลายเดือนนะเป็นน่าจะเป็นเดือนนะเพราะว่าเข้ามาจากราคา ศูนย์จุดเก้าเก้า ขึ้นมาถึงตอนนี้ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งถ้าดูแนวโน้มจากกราฟก็ยังถือว่าเห็นไหมครับเขาขึ้นมาจาก ศูนย์ จุดแปด ศูนย์จุดแปดศูนย์ ศูนย์จุดแปดสี่ ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง หนึ่ง จุดกว่าๆก่อนที่จะดีดตัวลงมาตามนี้ถามว่าตอนนี้ก็คือ ยังคงต้องรอให้เส้นเรียงตัวนะครับก็เหมือน ของ K-Bank เมื่อสักครู่นะครับตอนนี้ก็ เปิดโดดกระโดดลง แต่ก็เป็นความหมายว่าจะเป็นสีเขียวอยู่นะครับ โดดลงสีเขียวก็คือว่ามีโอกาสกลับขึ้นไปได้นะครับอันนี้คือหมายหมายความว่าเขาโดดตามเซตนะครับ คือ กระโดดลงตามเซตนะครับคือเซตนั้นก็มีท่าทางที่จะ ติดลบเพราะว่า โควิด สิบเก้า นะครับแต่ถ้าเปิดมาสักระยะหนึ่งเขาก็มีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปเนื่องจากว่า มีมาตรการหรือดูไปดูมาแล้วก็ มีแนวโน้มของการติดโควิดก็เยอะขึ้นไปก็ทำให้ คิดว่าน่าจะควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ ก็ยังไม่ส่งผลใดๆก็ทำให้ตลาด กลับเกือบขึ้นมาบวกนะครับ ตอนนี้ก็ ลบอยู่ ห้าจุดสามหก จุดนะครับ ก็ทำให้ตรงนี้ก็เป็นสีเขียวไปนะครับคือเปิดลงมาจริงๆมันต้องเป็นสีแดงนะครับ ก็ ยังคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่า ถ้าเป็นถ้ามี ดี ไอ ลบนั้นอยู่เหนือ ยี่สิบ ก็ถือว่าเป็น แนวโน้มขาลงนะครับอันนี้ก็น่าจะจบขาขึ้นไปเรียบร้อยนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก ย่อตัวลงมานะครับก็ประมาณนี้นะ ก็รอจะรอรับที่ประมาณสัก หนึ่ง รอรับที่หนึ่งนะครับ แนวต้าน สำคัญนะครับตรงตรงหนึ่งนะครับรอรับที่หนึ่งถ้ายังไม่สามารถ ดีดกลับขึ้นไปได้ก็คงต้อง ตัดคัทลอสที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดเก้าหก ครับ ก็ถ้าเกิดท่านที่เข้าที่หนึ่ง ก็คัทลอสที่ ศูนย์จุดเก้ หก ถ้า เขายังขึ้นต่อไปได้ก็ถือ ต่อไปนะครับ เพราะว่ามีโอกาสทำกำไรสำหรับ ที เอ็ม บี เพราะว่าเป็น หุ้นยอดนิยมของ ปลายปีและต้นปีนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นซูเปอร์ซูเปอร์นะ ซูเปอร์วันนี้ก็บวกขึ้นมาสองนะครับ ก็ตัวนี้ก็มีข่าวดีนะครับสำหรับข่าวนั้นก็การจ่ายไฟนะครับที่เวียดนามจำนวน ห้าร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์เรียบร้อยนะครับ ก็ทำให้ ต้นปีก็น่าจะมีรายได้ทะลุหมื่นล้านบาทนะครับ แล้วก็ลุยสร้างโรงไฟฟ้าอีกห้าร้อย เมกะวัตต์นะครับต่อที่เวียดนามนะครับ ก็คงต้องมีรายได้ ต่อไปเรื่อย ที่ต้นปีก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดพัน ล้านบาทรายได้นะครับ ก็รวมถ้า รวมถึงปี หกห้า นะครับ ก็รวมอีกปีหนึ่งก็น่าจะรายได้ทะลุ หนึ่งหมื่น ล้านบาทได้ธรรมดาไม่เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นงบนะครับของ เมื่อเดือนธันวาบอกว่าจะมีประมาณ สองหมื่น ล้านบาทนะครับ ก็แต่แต่หมื่นล้านบาทก็รอการปันผลแล้วกัน สำหรับตัวนี้นะถ้าเราดูจากกราฟก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ปกติหุ้นตัวอื่นเขาก็จะ กระโดดลงใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ก็คือ หุ้นนั้นเปิดขึ้นมาเขาก็ดีดตัวขึ้นใหม่นะครับสูงสุดที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็มีโอกาสขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะปิดที่ หนึ่ง บาทได้นะครับเป็นหุ้นที่ ทำหนึ่งบาทได้ในที่สุดนะครับเพราะดูจาก ดี ไอ ลบนั้นก็อยู่ต่ำกว่า ยี่สิบ นะครับ เอ ดี ไอ บวกนั้นอยู่ ยี่สิบสอง แล้วก็ เอ ดี เอ็กซ์ อยู่ สามสิบ ก็ถือว่าเป็นหุ้นขาขึ้นนะครับโดยดูที่ นี่ก็จะเป็น สองร้อย วันอยู่นี่นะครับนี่ หนึ่งร้อยห้า วันนี่ เจ็ดสิบห้า วันแล้วก็ สิบห้า วันไม่สิบสี่ วัน ก็ถือว่าเรียงตัวอย่างสวยงามสำหรับเส้น เอ็ม เอ วี นะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ถัดมาตัว เซเว่นอัพ นะครับตัวนี้ก็บวกขึ้นไปถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ อย่างชัดเจนนะเพราะว่ามี ดี ไอ ลบอยู่ที่ สิบ ที่เหลือก็ สี่สิบ กว่านะครับแล้วก็มาดูราคาจะเห็นว่าเขามีราคาพุ่งขึ้นมานะครับ ก็ มีโอกาสกำลังจะกลับขึ้นไปเพราะว่าเพิ่งพ้นเส้นสองร้อยวันกลับกลับกลับขึ้นไปแล้วก็ รอเส้นหนึ่งร้อยห้าวันทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไปแล้วก็เส้นเจ็ดสิบห้าวันทะลุขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็พยายามกำลังดีดตัวเองขึ้นไป ตรงนี้น่าจะประมาณสัก น่าจะแนวต้านอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ศูนย์จุดสี่หก หรือ สี่ห้า นะครับซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุ สี่แปด ก็ถือว่าเลยแนวต้านตัวแรกไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดแนวเลยแนวต้านตรง ศูนย์จุดสี่หก ขึ้นไปได้ก็จะเป็นแนวต้านถัดไป ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ มาดูแนวต้านถัดไปนะครับ แนวต้านถัดไปก็อยู่ที่ ศูนย์จุด ห้าศูนย์ หรือ ห้าหนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะมาทะลุถึงแนวต้านถัดไปก็เป็น ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับ นี่ก็มีแนวโน้ม ขาขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเซเว่นอัพนะครับ เราก็ลองดูข่าวนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่า ก็สรุป การจัดอะไรตรงนี้นะครับ ก็เริ่มซื้อขายหุ้น สามสิบ ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข่าวดี การเพิ่มทุนนะครับ เริ่มซื้อขายตั้งแต่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ อันนี้ก็ดูรายงานทั่วไปนะครับ ก็ดูมีเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสนะครับสำหรับเซเว่นอัพนะครับ ทีนี้ถัดมาครับก็เป็น เอ อาร์ พี ซี นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ราคาที่ สามจุดหกเจ็ด เจ็ดหก นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว บี ดับเบิลยู บี ดับเบิลยู จี นะครับ ตัวนี้เบตเกมนะครับ ก็ถือว่ามาได้สวยนะครับ แล้วก็ดูที่ข่าว Trinity แนะถือนะครับ ราคาเป้าหมาย ศูนย์จุดห้าสาม นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ เก้า นะครับ ศูนย์จุดห้าสาม ก็ประมาณ นี้นะ ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปได้อีกนะครับ ถ้าดูจากแนวโน้มก็พ้นเส้น สองร้อย วัน พ้นเส้น เจ็ดสิบห้า วัน แล้วก็ กำลังพยายามจะพ้นเส้น หนึ่งร้อยห้า วันนะครับ มีโอกาสขึ้นไปต่อ โดยที่ ดี ไอ ลบนั้นอยู่ใกล้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ นะครับ ก็ยังถือว่าต่ำกว่า สอง ตัวบนนะครับ D คือ D เอ ดี เอ็กซ์ กับ ดี ไอ ลบ ไอ ดี ไอ บวกนะครับ คือต่ำกว่า ดี ไอ บวก ก็ยังคิดว่าเป็น ไซด์เวย์ขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็คงจะไซด์เวย์นะครับขึ้นไป สำหรับ เบตากีนนะครับ ไอเน็ตครับบนนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ ก็บวกไปเยอะทีเดียวนะครับ ราคาที่ สี่จุดสองแปด ก็ถูกวันนี้ลงไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ราคาอยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัว W นะครับ ก็ยังคงอยู่กับที่นะครับ Start Up ครับ แล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ วันนี้ก็ลง ศูนย์จุดศูนย์สอง ราคาที่ สามจุดศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ อี เอ ก็บวกขึ้นไป สามบาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ แล้วก็ราคาที่ ห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ บาท ก็ประเด็นก็คือประมาณนี้นะครับ ก็ ให้ท่านได้รับทราบได้รับรู้นะครับ ว่าหุ้นตัวไหนเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็มีตัวนี้บวกขึ้นไปศูนย์รุนแรงมากนะครับ บวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ถือว่าเยอะนะครับ พุ่งขึ้นไปเยอะนะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม นะครับ ตัวนี้เป็นไงบ้าง มีแนวโน้มอย่างไร โอ้โห เห็นไหมครับ กระโดดขึ้นไปอย่างสูงเลยนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ก็น่าจะทำซิลลิ่งนะครับ ตัวนี้ โดยถ้าดูจากข่าวก็ มีการทำเขาเรียกอะไร กำไรนะครับ ถ้ารวมกัน เก้า เดือนนะครับ มีกำไรมากกว่า เก้า เดือนของปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วอยู่ที่ สี่ สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ ปีนี้อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน ล้านกว่าบาทนะครับ ก็ถือว่ามีกำไร แต่ถ้าดู สาม เดือนนะครับ สาม เดือนก็ ยังไม่สร้างผลกำไรเท่ากับ สาม เดือนของปีก่อนครับ ออกปีนี้เนี่ย อันนี้คือปี คือเขาสลับกันนะ อันนี้ก็คือ อันนี้คือ สี่พัน ของปี หกสาม อันนี้คือ สามหมื่นแปดพัน ของปี หกสอง นะครับ ก็สรุปก็คือว่า ในระยะเวลา เก้า เดือนเขาทำกำไรเยอะนะครับ
ก็เลยทำให้มีแนวโน้ม หุ้นพุ่งเช่นนี้นะครับ นี่ก็เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นกันนะครับ ประมาณนี้นะครับยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ท่านมีเงินใช้เยอะๆในการลงทุนนะครับ ขอลงทุนถูกทางถูกทิศถูกวิธี ถูกจังหวะถูกโอกาสถูกเวลา ท่านโชคดีนะครับ สู้ๆสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe ค่ะ ขอบคุณค่ะ